สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนรูปแบบสื่อการสอนอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการเขียนกระดาษค่ะเขียนแบบ Top View นะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันนะคะซึ่งแบบเขียนกระดาษตรงนี้นะคะก็อาจจะเหมาะกับในวิชาที่ ต้องการให้เด็กค่อยๆคิดตามนะคะเช่นคณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษที่อยากจะค่อยๆให้เด็กสะกดตามนะคะก็เหมือนกับการเขียนกระดานเลยค่ะแค่เปลี่ยนจากเขียนกระดานมาเป็นเขียนกระดาษนะคะซึ่งอุปกรณ์ที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้นะคะก็คือจะมีขาตั้งกล้องนะคะขาตั้งกล้องแล้วก็โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะคะแล้วก็กระดาษปากกานะคะขาตั้งกล้องเนี่ยจะแนะนำเป็นแบบที่สามารถ พับลงมาให้เป็น มุมบนได้นะคะเช่นอันนี้เป็นต้นนะคะจะมีลูกบอล ซึ่งเราสามารถใช้แนวไหนก็ได้นะคะถ้าเกิดสมมุติเรา หมุนใช้แนวนี้ก็ได้หรือว่าใช้แนวที่เป็น Top View นะคะหรือมุมมองสูงอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือสามารถ หมุนไปมาได้นะคะก็คืออย่างน้อยก็คือให้กดเป็นมุมนี้ได้นะคะมุมมองลงมานะคะ เวลาที่เราเอากล้องมาติดกับขาตั้งกล้องนะคะก็แนะนำให้หงายจอขึ้นมานะคะหงายจอขึ้นมาด้านนี้เพราะว่าเวลาที่เรากดอัดหรือว่าเราจะมาเช็คผลงานเราจะได้ไม่ต้องดึงออกมานะคะให้เสียเวลาก็คือจะได้เช็คจากหน้าจอตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาถ่ายทำกันเลยค่ะ เวลาทำสื่อการสอนแบบเขียนกระดาษนะคะก็ตั้งกล้องให้เป็น Top View แบบนี้นะคะพยายามให้ หน้าจอของเรานะคะเห็น ทั้งกระดาษนะคะเห็นกระดาษทั้งแผ่นนะคะ เวลาที่เซตนะคะอย่าลืมค่ะ ต้องเป็นแบบวิดีโอนะคะต้องเป็นแบบวิดีโอค่ะเพียงเท่านี้นะคะก็เซตเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครมีโคมไฟนะคะสามารถเอามาติดตั้งเพิ่มได้เพื่อเพิ่มแสงให้กับเวลาที่เราเขียนกระดาษนะคะเวลาที่เราทำสื่อการสอนแบบเขียนกระดาษนะคะถ้าเกิดว่ากลัวว่าสอนไปแล้วแบตจะหมดนะคะสามารถเสียบสายชาร์จค้างไว้ได้นะคะ ก็ เวลาเรา ถ่ายวิดีโอนะคะก็อย่าลืมปรับให้กระดาษเนี่ยอย่างที่บอกก็คือให้ อยู่ในเฟรมทั้งหมดนะคะเวลาที่เราเขียนเนี่ยมันจะได้ไม่ตกขอบไปนะคะ เราสามารถเขียนนะคะ ก็เขียนสอนได้ตามปกติเลยนะอย่างเช่นถ้าในวิชาคณิตศาสตร์นะคะเราก็สามารถเขียนค่อยๆเขียนอธิบายไปได้ในบางท่านที่ไม่เก่ง PowerPoint นะคะวิธีนี้ก็ถือว่าได้ผลเหมือนกันนะคะเด็กก็จะค่อยๆคิดตามนะคะจะดี ถ้าสมมุติโจทย์เป็น x นะคะบวก 4 นะคะ เท่ากับ 10 นะโจทย์ก็ส่วนใหญ่ก็คือจงหาค่า x ใช่ไหมคะเวลาที่เราเปลี่ยนแผ่นนะคะก็อย่าลืมเล็ง ระวังมันจะตกขอบนะคะอันนี้ก็คือเหมือนการที่เราเขียนกระดานเลยนะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนจากเขียนกระดานมาเขียนกระดาษแทนนะคะก็วิธีนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะซึ่งการตัดต่อนะคะวิดีโอที่อยู่ในมือถืออยู่แล้วเราจะตัดต่อด้วยโปรแกรม KineMaster ที่เราจะสอนในบทเรียนถัดไปค่ะ